ขาว เหลือง off มาต่อไฟสปอตไลท์ LED ไฟตัดหมอกสีขาวสีเหลืองในตัวเดียวกันแบบนี้นะครับ ใช้รีเลย์สองตัวนะครับ ใช้สวิตช์นะครับที่มี on หนึ่งกับ on สอง แล้วก็ off ลักษณะนี้มีสายสามเส้นนะครับ เริ่มต่อจากไฟบวกผ่านฟิวส์นะครับ เข้าขา common ขาร่วมนะครับ อันนี้ห้ามต่อมั่วนะ common ผมสีแดงนะครับ แล้วขา out จะ out เป็นไฟขาวกับไฟเหลืองนะครับอ่ะออกทีละชุดนะครับ ของผมมีดำล้วนกับขาวดำผมเอาขาวดำไปต่อเข้า แปดสิบห้า ของรีเลย์ตัวที่หนึ่ง จากนั้นขา แปดสิบหก รีเลย์ตัวที่หนึ่ง ไปต่อเข้ากับกาวนะครับ ขา สามสิบ ของรีเลย์ตัวที่หนึ่ง ไปดึงไฟบวกที่แท็บจากฟิวส์มา ขา แปดสิบเจ็ด เราจะเหลือสองขา แปดสิบเจ็ด แดงกับน้ำเงินใช้อันไหนก็ได้นะ ผมใช้ แปดสิบเจ็ด แดงนะครับ แปดสิบเจ็ด แดงวิ่งเข้าไปที่ ไฟสีขาวคือสายสีแดงนะครับ ส่วนสายสีดำผมจะวิ่งกลับไปที่กาวตัวถังหรือขั้วลบแบตเตอรี่นะครับ อันนี้จบ step ที่หนึ่งแล้วนะครับ step ที่สองนะครับรีเลย์ตัวที่สองเราก็จะต่อจากสายสวิตช์ที่เหลืออีกหนึ่งเส้นเป็นดำล้วนเข้า แปดสิบห้า ของรีเลย์ตัวที่สอง แปดสิบห้า สายสีขาวนะครับ จากนั้น แปดสิบหก รีเลย์ตัวที่สอง สายสีเหลือง แปดสิบหก ต่อเข้าไปที่ขั้วลบหรือกาวตัวถัง จากนั้น สามสิบ นะครับ สามสิบ รีเลย์ตัวที่สอง ไปดึงไฟจากขั้วบวกที่ต่อผ่านฟิวส์มาแล้ว เราก็จะเหลือ แปดสิบเจ็ด แดงกับน้ำเงิน ใช้แดงหรือน้ำเงินก็ได้นะครับ เพราะจากวงจรข้างหลอดเนี่ย แปดสิบเจ็ด สองขามันจะต่อถึงกันเห็นไหมครับ ขามันจะขีดถึงกัน เพราะฉะนั้นใช้แดงหรือหรือน้ำเงินก็ได้ เมื่อกี้ผมใช้สีแดงไปแล้ว ตัวที่หนึ่งใช้สีแดงอ่ะตัวที่สองผมใช้สีน้ำเงินก็ได้นะครับ เอาน้ำเงินไปต่อเข้าที่สีเหลืองนี่คือหลอดสีเหลืองนะครับ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราจะสั่งงานโดยการ on switch นะครับ on switch ที่หนึ่งมันจะมีหนึ่งหลอดติดไม่รู้แหละว่าสีเหลืองหรือสีขาวนะครับ อันนี้สีเหลืองติด พอ on ที่สองสีขาวจะติด เห็นไหมครับ off เหลืองขาว ถ้าเราต้องการให้อันแรกเป็นสีขาวทำยังไงครับ ให้เรามาสลับสายสาย out out จากสวิตช์เห็นไหมจากสวิตช์นะครับ ขา common สีแดงนะครับ ทีนี้เราจะสลับ out แล้ว เอาสีขาวดำไปใส่อีกอันนึง คือสลับสายกันนะครับ สลับสาย out ไว้ง่าย แล้วก็เอาดำล้วนไปใส่อีกอันนึง แก๊กแรกเราก็จะกลายเป็นสีขาว แก๊กสองก็จะกลายเป็นสีเหลืองลักษณะนี้นะครับ off ขาว เหลือง off ขาว เหลือง off นะครับ โดยคุมด้วยรีเลย์สองตัวนะครับ